สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักเคารพทุกๆท่านนะคะมื้อนี้มาแปลก <laughs> ในสถานที่มื้อนี้พี่น้องจ้าข้างนอกลมแห้งหลายออกไปบ่ได้ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดคะเกี่ยวกับการคบเพื่อนรวยคบเพื่อนจน คบเพื่อนคนจนจะทำให้เราตกต่ำจะดึงให้เราเป็นคนที่จนไปด้วยตกต่ำไปด้วย คบคนรวยคนรวยจะดึงให้เรารวยขึ้น มันจริงแท้แน่นอนแค่ใด อ่าคลิปนี้ สีมาแบ่งปันกันยายลินอยากฟังความคิดเห็นของพี่ๆเพื่อนๆว่ามีความคิดเห็นแนวใดเนาะค่ะเนาะมาแบ่งปันกันคลิปนี้ ซึ่งณตอนนี้กระแส ในโซเชียลดังดังเรื่องอ่าคบคนรวยคนจนเนาะค่ะเนาะค่ะในมุมมองของยายลินแล้วอ่าบ่ว่าเจ้าสิคบคนแบบใดขอให้บุคคลเหล่านั้นเป็นคนดี ไม่เอาเปรียบเราไม่นำพาความเดือดร้อน เดือดร้อนเนื้อร้อนใจมาให้เฮาก็ก็ถือว่าดีแล้วนะคะสำหรับมุมมองของยายลินเอง แต่มุมมองของพี่ๆเพื่อนๆสิเป็นแบบใดยายลินบ่รู้ดังนั้นแล้วคลิปนี้เอามาแบ่งปันกัน เพราะว่ายายลินเห็น มาแวบๆในโลกโซเชียลตอนนี้กำลังดังหลายๆสำหรับโค้ช ไลฟ์โค้ชท่านหนึ่งเนาะค่ะเนาะยายลินก็สิบ่ขอออกสื่อคิดว่าหลายๆ คนคงสิอ่ารู้ดีนะคะค่ะ ในการที่เฮาสิฟังไลฟ์โค้ชหรือว่าโค้ชไลฟ์อิหยังต่างๆเถาะยายลินก็เว้า กลับไปกลับมาบ่ถูกคำนะคะค่ะ การที่สิรับฟังสิ่งใดๆก็แล้วแต่จากโลกโซเชียลมันเป็นสิ่งที่ดีเบิดถ้าเฮา มองในมุมที่เอ่อ เฮาสามารถทำแล้วก็ยอมรับสิ่งนั้นๆได้ แล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขในชีวิตประจำวันของเฮาหรือตัวตนของเฮามันก็สิเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อ่าบ่ได้ฟังเพื่อให้คนใดคนหนึ่งมาครอบงำจิตใจของเรา มาครอบงำอ่าทางด้านความรู้สึกนึกคิดหรือว่าการกระทำในชีวิตของเราอันใดที่เพิ่นสอนเพิ่นเว้ามันดีก็ดีอยู่แล้วเฮาก็นำมาอ่าเป็นกำไรให้ชีวิตเจ้าของนะคะ ฟังแล้วก็พิจารณาไปสำหรับสำหรับการคบเพื่อนคนจนจะดึงให้เราจนด้วยเอออันนี้ยายลิน ขอขอขอแย้งนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ทุกคนสามารถ แบ่งปันความคิดเห็นมุมมองหลาย ๆ อันใดแย้งในที่นี้ก็คือคนเฮาสิจนสิรวยมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับคนรอบกายนะคะ ในมุมของยายลินขึ้นอยู่กับตัวเราเองล้วนๆขึ้นอยู่กับการบริหารเงินทองที่เรามีบริหารชีวิตของเรานะคะบ่ได้ขึ้นว่าคบคนจนแล้วคนจนสิดึงให้เฮาตกต่ำคนจนสิเฮ็ดให้เฮาอันบ่มีอยู่มีกินบ่แม่นนะคะสิดีสิชั่วสิจนสิรวยขึ้นอยู่กับการกระทำของเฮาขึ้นอยู่กับการบริหารเงินบริหารชีวิตของเฮาเท่านั้นนะคะบ่ว่าสิคบเพื่อนแบบใดขอให้เพื่อนเหล่านั้นเป็นมิตรภาพที่ดี เป็นมิตรที่ดีดีเบิดพี่น้อง การคบเพื่อนคนจนเนาะค่ะเนาะตัวเฮานี่ก็บ่ได้แม่นคนรวยแม่นบ่ค่ะอ่ายายลินนี่ ชอบชอบฟังชอบคุยชอบคบทุกคนนั่นแหละค่ะ เพื่อนำมาอ่าพิจารณาเนาะค่ะเนาะบางคนไปกันได้ก็ก็ดีไป บางคนไปกันบ่ได้ก็หยุดมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ส่วนว่าคนจนสิมาเฮ็ดให้เฮาจนนำมันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เงินทองของเจ้า ถ้าเจ้าบริหารบ่เป็นต่อให้เจ้ารวยล้นฟ้าเจ้าก็จนคือเก่าบ่ได้เกี่ยวว่าเจ้าคบคนจนหรือคบคนรวย แล้วก็คบคนรวยซะแท้ๆนี่ ในมุมของยายลินที่เคยเห็นเคยพบเคยพ้อเคยเจอเคยสัมผัสมานะคะ คนรวยแท้ๆเพิ่นบ่ค่อยเว้าหลายเด้พี่น้อง ผู้เพิ่นมีแท้ๆเพิ่นบ่เพิ่นบ่ค่อยเว้าเด้พี่น้อง เศรษฐีจริงๆ millionaire จริง ๆ แต่งตัวสมถะไม่มีการใส่อิหยังเวอร์วังอลังการเลย การเว้าการจาของเพิ่นมีความถ่อมตนมากๆนะคะ เท่าที่ยายลินสัมผัสมา ส่วนเอ่อใหญ่แล้วคนที่รวยจริง ๆ จะมักไม่พูด คือเพิ่นโบราณเพิ่นว่าล่ะคนมีแต่เพิ่นบ่เว้าเอ่อคนเว้ามักบ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะแต่ก็แล้วแต่มุมมองดอกพี่น้องจ๋าค่ะ คนรวยแท้ๆเพิ่นมีทัศนคติที่ดียายลินมักฟังนะคะ มักฟัง millionaire คนรวยนี่เพิ่นเว้าชีวิตของเพิ่นให้ฟัง ว่าก่อนเพิ่นสิมาเติบโตร่ำรวย มีเงินมีทอง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิอยากเว้าให้เราฟังเด้พี่น้องอ่ายายลินเว้านำคนยายลินสิมีมุมมองแบ่งปันความคิดเห็นต่างๆก็ส่ำว่าล้อถามเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องไปจั่งใดมาจั่งใด เพิ่นเริ่มต้นจากสิ่งที่เพิ่นบ่มีเด้พี่น้องเพิ่นบ่ได้ว่าสิเกิดมาแล้วรวยโลด เพราะว่าต้นทุนชีวิตคนเรามันบ่คือกันเนาะค่ะเนาะอ่าเลาบอกว่าผมเคยเฮ็ดงานรับจ้างอ่าเป็นลูกจ้างตั้งแต่อายุ สิบหกสิบเจ็ด ปี กว่าสิไต่เต้ามาเป็นเอ่อพนักงานประจำเอ่อส่งเจ้าของเรียนเอ่อจนกว่ามาจบปริญญาก็ยังทำงานอยู่ก็มาจับพลัดจับผลูเฮ็ดงานเป็นนายแบงก์แหน่นู่นนี่นั่นแหน่เออก็จนว่ามาจับพลัดจับผลูเป็นบริษัทจัดตั้งของเจ้าของเองในอ่าซีกหนึ่งของประเทศอังกฤษเอออันนี้เท่าที่ยายลินสัมผัสมานะคะค่ะ ฟังแล้วยายลินก็ได้ข้อคิดหลายๆกว่าเศรษฐีคนหนึ่งจะจะมามีเงินมีทองมามีรากฐานมั่นคงนี่เพิ่นก็ผ่านความยากจนมาก่อนนะคะ ซึ่งฟังแล้วยายลินก็ได้ปลาบปลื้มดีใจเพราะว่าคำเว้าคำจาของเพิ่นนั่นบ่ได้ข่มเฮาเพิ่นมีความสมถะด้วยซ้ำไปเว้าน้อยๆนะคะ พี่น้องคะบ่มีความโอ้อวดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เท่าที่ยายลินได้สัมผัสมา อันนี้ก็ข้อดีอีกละกับการที่ได้สัมผัสคนรวยเนาะค่ะเนาะแต่สัมผัสคนจน <laughs> ก็สัมผัสเจ้าของนี่ล่ะพี่น้องยายลินก็บ่แม่นคนเอ่อรวยบ่เคยรวยนะคะบ่เคยรวยแต่ว่าอ่ายายลินมีความรวยน้ำใจพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นการคบเพื่อนต่างๆเนาะค่ะเนาะในศีลศีลที่มันควรเสมอกันก็คือ คนในทิศทางเดียวกัน มีความคิดที่คล้ายคลึงกัน อย่างเช่นอ่าเป็นคนมีศีลมีธรรม มีศีลธรรม มีจริยธรรมอ่าในความรู้สึกนึกคิดนั้นๆ ถ้าเฮาสิบ่ดีนี่เฮาก็บ่ดีด้วยตัวเฮาเดะเพื่อนพ้องบ่สามารถเฮ็ดให้เฮาชั่วได้นะคะข้าวน้ำคันเฮาบ่หยิบขึ้นมาใส่ปากไผสิยัดใส่ปากให้เฮาก็บ่แม่นพี่น้อง ดังนั้นแล้วการที่คบคนจนแล้ว มาบอกว่าคนจนสิเฮ็ดให้เฮาอ่าตกต่ำลง จนลงมันเป็นไปบ่ได้ อันนี้ในมุมของยายลินนะคะ แต่คนอื่นสิเป็นจั่งใดบ่รู้ แต่ว่าการที่เฮาไปฟังไลฟ์โคชชิ่งต่างๆนี่เออหรือว่าโคชชิ่งธรรมะอิหยังก็ดีเบิดยายลินก็อนุโมทนาในส่วนนั้นนะคะ แต่ในมุมของยายลินเองนั้น การที่เฮาสิฝึกปรือจิตใจฝักเอ่อฝึกสิ่งต่างๆก็ฝึกจากสิ่งรอบกายนี่ล่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะพี่น้องคะเศรษฐีแท้ๆเพิ่นมักใช้ชีวิตเรียบง่ายใส่เสื้อผ้าง่ายๆไปง่ายๆมาง่ายเพราะว่าเพิ่นบ่ต้องการพิสูจน์อิหยังกับผู้ใดการคบคนก็บ่ได้ดูที่ฐานะแต่ว่าเพิ่นเบิ่งที่คุณค่าแล้วก็ความน่าเชื่อถือเนาะค่ะเนาะถ้าคุณสิจนลงก็บ่แม่นเพราะว่าคนรอบข้างดึงคุณให้ตกต่ำดอกค่ะแต่ว่าเป็นเพราะว่าบุคคลผู้นั้นบริหารความเสี่ยงบ่เป็นนั่นเองเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาแบ่งมาปันกันหลายเติบพี่น้องจ๋าหวังว่าพี่ๆเพื่อนๆคงสิมีแง่คิดมุมมองดีๆมาแบ่งปันกับยายลินลงในคอมเมนต์ให้ได้อ่านอ่านำเด้อค่ะเด้อจั่งใดก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคลิปนี้ยาวอีกแล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเอ่อคิดฮอดคิดถึงเสมอสวัสดีจ้าบ๊ายบาย